สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาปลูกต้นลิ้นมังกรกันนะคะ อันนี้ขยายพันธุ์โดยใช้หน่อของเขานะคะ อันนี้ได้มาอย่างนี้นะคะ ต้องขุดรากมาด้วยนะคะ ถ้าขยายพันธุ์โดยหน่อ ยาวมากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กระถางสวยๆเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกระถางนะคะ แล้วก็ดินนะคะ แล้วก็ กากมะพร้าวสับค่ะ ใส่กากมะพร้าวก่อนนะคะ เพื่อให้มันอุ้มน้ำไว้ จะได้มีความชุ่มชื้น ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ดินค่ะ อันนี้เป็นดินก้ามปูนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่แค่นี้ก่อนนะคะ หรือว่าใครจะผสมปุ๋ยไปด้วยก็ได้นะคะ ปลูกเลยนะคะ ใส่ดินไปได้เลยนะคะ ครึ่งกระถาง กดให้แน่นค่ะ ให้เขาตั้งตรง ตั้งตรง ใส่ดิน กดให้ดินแน่นเลยนะคะ อันนี้หน่อเขานะคะ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมา ใส่ดินประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็เอา มะพร้าวสับค่ะ โรยหน้า ให้เขาอุ้มน้ำไว้ เอาวางไว้ในบ้านหรือว่านอกบ้านได้เลยนะคะ กลางแดดได้เลยนะคะ ถ้าว่าดินเขาแห้งแล้วหรือว่าอะไรเราก็รดน้ำตามปกติค่ะ รดวันละ1 ครั้ง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครมีหินสวยๆก็เอามาวางได้นะคะ ตกแต่งให้สวยงามแล้วก็วางไว้หน้าบ้านประดับให้สวยงาม จากนั้นก็รดน้ำได้เลยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ รดน้ำให้ชุ่มอย่างนี้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ปลูก ต้นลิ้นมังกรขยายพันธุ์โดยใช้หน่อนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตั้งไว้ตรงข้างบ้านนะคะ เพื่อความสวยงาม